บทเรียนออนไลน์ ภาษาพาทีบทที่ 2 เรื่องออมไว้กำไรชีวิต
วันนี้ท็อปมีเรื่องออมไว้กำไรชีวิตมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนั้น เพื่อนๆคนใดยังไม่เข้าใจเรื่องการอ่านในใจ สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่กระพริบอยู่ด้านล่างได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดรู้และเข้าใจเรื่องการอ่านในใจเป็นอย่างดีแล้ว เรามาฟังเรื่องออมไว้กำไรชีวิตพร้อมๆกันเลยครับ ครอบครัวของจอยมีพ่อ แม่ คิม ซึ่งเป็นน้องชาย คุณยาย และน้าน้อย จอยเป็นเด็กที่รู้จักประหยัดและอดออม รู้จักคิดนำเอาสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องการกลับมาทำให้มีคุณค่า ดังเช่น เศษสตางค์ เหรียญสลึง หรือเหรียญ50 สตางค์ที่คนทั่วไปจะไม่เห็นคุณค่า จอยก็จะขอมาและเก็บใส่ขวดโหล เมื่อมีจำนวนมากพอ จอยก็จะนับใส่ถุง ถุงละ 50 บาท ซึ่งจอยสามารถเก็บได้ถึง 10 ถุง จอยนำเงินเหล่านี้ไปใช้ โดยการนำเงินใส่ถุงให้พ่อเป็นค่าทางด่วน ให้แม่ใช้ซื้อของในห้างสรรพสินค้า พ่อและแม่ก็จะนำเงินเป็นธนบัตรมาคืนให้จอย จอยก็จะนำเงินไปฝากธนาคารที่น้าน้อยทำงานอยู่ การกระทำของจอยเป็นแบบอย่างให้คิมทำตามบ้าง นอกจากจอยจะรู้จักเก็บออมแล้ว จอยยังรู้จักใช้ของอย่างคุ้มค่า เมื่อจอยต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ทำงานของแม่ จอยกับแม่ช่วยกันดัดแปลงชุดเก่าให้น่าดู แล้วนำมาใส่ไปงานโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อชุดใหม่ พ่อและแม่ของจอยเป็นแบบอย่างที่ดี สอนให้จอยและคิมรู้จักการใช้เงินให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยพ่อให้แง่คิดในการใช้เงินแต่ละครั้งว่าใช้จ่ายเพราะความจำเป็น หรือใช้จ่ายเพราะความต้องการ เด็กทั้งสองได้นำเอาคำสอนของพ่อมาเป็นหลักปฏิบัติ เมื่อถึงวันปีใหม่ จอยและคิมได้นำเงินที่ได้เก็บออมไว้มาซื้อของขวัญให้พ่อและแม่ ด้วยความต้องการให้พ่อแม่มีความสุข และเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ลูกจะต้องรู้จักตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ยังความปลาบปลื้มให้พ่อและแม่ของจอยและคิมเป็นอย่างยิ่ง การรู้จักอดออมของจอยและคิม เป็นการกระทำที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แต่ผลที่ได้มากมายเกินคาดถือว่าการออมนั้นเป็นกำไรของชีวิตก็ว่าได้
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเรื่องราวออมไว้กำไรชีวิตแล้ว หลังจากที่นักเรียนฟังจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงาน บทที่ 2 ออมไว้กำไรชีวิตนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือหรือฟังคลิปวิดีโอที่คุณครูให้แล้วตอบคำถามทั้ง 5 ข้อให้เรียบร้อย จากนั้นระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ